เมื่อสายลมได้พ้นผ่านเทศกาลวินบลูมก็กลับมาอีกครั้ง เราและไพมอนจึงกลับมาที่เมืองมอนสเตดเพื่อเข้าร่วมเทศกาลและเพื่อมาเยี่ยมเพื่อนเก่า แต่กระนั้นเมื่อเราไปคุยกับแคทเธอรีน เธอกลับบอกเราเกี่ยวกับชาวเมืองที่เริ่มเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่นคู่รักเบียทริสกับควินที่อยู่ๆเนี่ยก็เริ่มระหองระแหงกันขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมสาเหตุมาจากอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะฮะจากบทสนทนาข้างต้นแล้วก็จากมุมมองนักเดินทางอย่างเราเนี่ยก็สังเกตได้เลยนะครับผมว่าเบียทริสเนี่ยไม่ร่าเริงเหมือนก่อนเนาะ ถ้ามันเถอะควินฉันว่าช่วงเนี้ยเราอย่ามาเจอกันดีกว่านะ เอ๊ะเดี๋ยวสิ นี่หมายความว่าความสัมพันธ์ของพวกเราจบกันแค่นี้เหรอ ผมน่ะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณไม่ใช่หรือไง เอ้าสรุปไอ้สองคนนี้ไม่ใช่แฟนกันเหรอวะ เห็นคุยกันหนุงกันหนิงกันอยู่ทุกวันวัด ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันแบบไวๆเลยนะครับผมกระผมเรนเองและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิปสรุปเนื้อเรื่อง Genshin Patch ห้าจุดหก ต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อกี้เลยนะครับผมคือคุณดอนน่าเนี่ยปกตินางจะแอบชอบดีลุกของนางอยู่อย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนางดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีคุณดีลุกอยู่ในใจแล้วนะครับผมตรงกันข้ามเนี่ยดันหันกลับมาชอบเคย่าแทนซะงั้นนะครับนี่มันอะไรเนี่ยพูดถึงผีผีก็มาเคยะเนี่ยดันเดินมาได้ยินตอนนางพูดซะอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่าจริงๆเคยะมาเพื่อเชิญเราไปคุยนะครับผมซึ่งเจ้าของคำเชิญในครั้งนี้เนี่ยก็คือรองรักษาการจีนนะครับผมแต่ว่าธุระที่จะเชิญไปคุยเนี่ยเรายังไม่รู้เนาะมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงคนที่เราเห็นว่ายืนรอกันอยู่เนี่ยก็มีแต่หัวหน้าหน่วยตัวบิ๊กๆกันทั้งนั้นเลยนะเมื่อเข้าไปในห้องทำงานของจีนเนี่ยทักทายกันได้นิดหน่อยนางก็บีฟให้เราฟังเลยนะครับผมว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีการสืบสวนคดีที่มอนสเตดและเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการพิจารณาคดีนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นคดีใหญ่อยู่พอตัวเลยนะครับผมแต่เรายังไม่ได้ทันถามรายละเอียดอะไรมากมายเลยนะครับผมหัวหน้าหน่วยเคยะเนี่ยก็มาตามจีนไปเข้าศาลซะก่อนเนาะซึ่งเราก็จะเดินตามไปด้วยนะครับผม พอไปถึงเปิดประตูเข้าไปปุ๊บจีนก็บอกว่าให้เราหาที่นั่งมาเหมาะแล้วก็รอดูได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็อย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามเอ้าไปศาลมันนั่งตรงไหนก็ได้อะไม่ใช่ว่าเขาจัดที่นั่งไว้ให้เหรอวะ อะไรวะเนี่ยบรรยากาศของศาลเนี่ยเริ่มโดยการอธิบายว่าเนื่องจากหัวหน้าของอัศวินฟาวเนียสซึ่งก็คือวอลก้าไม่อยู่จีนซึ่งเป็นรองรักษาการเนี่ยก็จะทำหน้าที่ประธานศาลแทนนะครับผมโดยมีคุณดาเลียตัวแทนจากโบสถ์ฟาวเนียสมาเป็นลูกขุนในครั้งนี้ส่วนจำเลยในครั้งนี้เนี่ยก็คือหัวหน้าทีมสืบสวนแห่งกองอัศวินฟาวเนียสอันเบโดนั่นเองเราก็คิดในใจอันเบโดทำอะไรลงไปกันแน่นั่นสิมันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยต่อไปจะเป็นการแนะนำทนายของทั้งสองฝ่ายโดยทนายฝ่ายโจทก์ก็คือคุณเฮอร์ต้าหัวหน้าหน่วยโลจิสติกแห่งอัศวินฟาวเนียสส่วนทนายฝั่งจำเลยก็คือคุณเคยะหัวหน้ากองทหารม้าแห่งอัศวินฟาวเนียสและเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วก็ขอเริ่มการพิจารณาณบัดนี้ดิฉันคงต้องกล่าวว่าก่อนการพิจารณาคดีทางเราได้มีการสืบสวนคดีฆาตกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นในมอนสเตดเร็วๆนี้โดยมีผู้ต้องสงสัยนั่นก็คือคุณอันเบโดซึ่งทางเราก็ได้มีการสืบค้นจนได้หลักฐานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฆาตกรรมเนี่ยนะ
โดยพยานของทางเราให้การว่าเมื่อราว สิบเอ็ด วันก่อนพบเห็นอันเบโดลากวัตถุขนาดใหญ่จากประตูเมืองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งภายหลังได้ค้นพบว่านั่นคือศพมนุษย์ ลำดับต่อไปขอเชิญพยานมาขึ้นให้การด้วย ซึ่งคุณเบียทริสเนี่ยให้การว่าเธอเนี่ยเห็นบุคคลแต่งกายคล้ายอันเบโดกำลังลากกระเป๋าใบใหญ่ออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เธอเห็นว่าการกระทำนี้ดูน่าสงสัยก็เลยแอบตามออกไป เธอแอบอยู่หลังต้นไม้คอยดูการกระทำของอันเบโดจนได้เห็นว่าภายใต้กระเป๋านั้นคือศพ ซึ่งณขณะนั้นอัลเบโดก็กำลังใช้พลังธาตุของตัวเองลบร่องรอยโดยการฝังงั้นทางเราขอจำเลยขึ้นให้การ คืนนั้นคุณอยู่ที่ไหน แต่ศาลที่เคารพครับ คืนนั้นผมทำงานอยู่ชั้นสองของสำนักงานฟาโวเนียครับท่าน ใช่แล้วครับศาลที่เคารพ ตอนนั้นเนี่ยเราดูเอกสารการสำรวจสภาพแวดล้อมของดราก้อนสปายอยู่ครับผม มันมีมากเลยครับ เลยต้องใช้เวลาตรวจค่อนข้างนาน งั้นคุณมีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างคะ อืม ไม่มีครับ แต่หากจำเลยจะทำเช่นนั้นจริงๆ ในที่เกิดเหตุก็ต้องพบหลักฐานบ้าง ภายในที่เกิดเหตุคุณพบศพหรือเปล่า ไม่พบค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะยังหาศพไม่เจอ แต่ว่าที่พุ่มไม้ข้างๆ เราเจอรอยเท้าของผู้ชายแล้วก็เศษผ้าอยู่ เออ คือคุณกำลังจะบอกว่าแค่รอยรองเท้าผู้ชายกับเศษผ้านี่จะทำให้ลูกความของผมเนี่ยกลายเป็นฆาตกรเลยเหรอครับฮะงั้นจำเลยมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่า ท่านประธานครับ ผมเนี่ยอยู่ในหน่วยอัศวินฟาโวเนียส หน้าที่ของผมคือปกป้องประชาชนนะครับ ผมไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยที่จะทำอย่างนั้นนะครับ เช่นนั้นอีฉันจะขอเรียนให้ท่านทราบถึงข้อหาที่สองของจำเลยนะคะศาลที่เคารพ
ข้อกล่าวหาที่สอง
ช่วงเจ็ดวันก่อนภายในเวลาช่วงเช้ามีพยานเห็นจำเลยกำลังจัดการกับศพซึ่งเหยื่อคาดว่าจะเป็นชายวัยผู้ใหญ่เหตุเกิดที่บริเวณระหว่างดราก้อนสปายและก็ดาวินเนอรี่เช่นนั้นดิฉันขอเบิกตัวพยานขึ้นให้การในศาลซึ่งดิลุกก็ได้ให้การว่าตอนนั้นประมาณเวลาตีสามสี่สิบนาทีอันเบโดกำลังจัดการกับศพอยู่ใต้หน้าผาเวลาตีสามณขณะนั้นมืดมากก็จริงแต่ว่าการเรืองแสงของ vision ก็ทำให้ดิลุกมองเห็นอันเบโดได้อย่างชัดเจนและจากการประเมินด้วยสายตาของดิลุกเองเหยื่อจะเป็นชายวัยผู้ใหญ่รูปร่างผอมสูงอัลเบโดฝังเหยื่อรายนั้นไว้ที่ใต้หน้าผาและใช้พลังของ vision เพื่อกลบร่องรอยคุณเคยะแย้งขึ้นเออผมไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณดีลุกถึงไปอยู่บริเวณนั้นตอนตีสามตีสี่เฮ้ไปเดินเล่นนี่ยังต้องดูฤกษ์ดูเวลาอีกเหรอผมจะเดินเล่นแถวบ้านผมมันผิดตรงไหนผมจะเดินเล่นแถวบ้านตัวเองมันต้องแจ้งให้คุณทราบเลยไหมที่นายท่านดีลุกกล่าวมาก็ถือว่าสมเหตุสมผลเคยะกล่าวขึ้นแต่คำถามเดิมที่คุณยังตอบไม่ได้เลยก็คือศพล่ะอยู่ที่ไหนหากคุณเคยะกำลังจะแย้งว่าหลักฐานไม่เพียงพออีฉันขอให้ล้มเลิกความคิดนั้นดีกว่านะคะเพราะครั้งนี้พยานก็ได้พบหลักฐานเช่นกันเป็นกระดูกต้นขาและฟันของมนุษย์ส่วนสาเหตุที่พบหลักฐานเพียงแค่นี้นั้นทางเราคาดว่าจำเลยน่าจะใช้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุบางอย่างเพื่อย่อยสลายศพค่ะอืมก็ถือว่ามีเหตุผลนะครับผมแต่ว่าทางผมเองก็มีหลักฐานเช่นกันฉะนั้นผมขอเบิกตัวพยานใช่แล้วล่ะตอนนั้นฉันกับคุณอันเบโดอยู่ในห้องสมุดฉันเป็นพยานได้โซโครสกล่าวขึ้นคือคุณกำลังจะบอกว่าทั้งวันวันนั้นเนี่ยเขาอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยเหรอคะ
えっと。
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วคำกล่าวอ้างของซูโครสจึงถูกปัดตกไปโดยปริยาย ซ้ำร้ายจดหมายส่วนตัวของอันเบโดถูกค้นพบและนำมาเปิดเผยในศาล โดยเนื้อหาข้างในนั้นเกี่ยวกับ Dragon Spine การวิจัยชีวิตและความเกี่ยวข้องของชีวิตต่อการเกิดใหม่ ซึ่งก็รวมถึงความตายด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ในตอนท้ายของบันทึกได้กล่าวเอาไว้ว่าการทดลองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ Dragon Spine และที่ตะวันออกเฉียงใต้ของประตูเมืองมอนสเตดซึ่งจากบันทึกในช่วงนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับการให้การของพยานนะครับผม จากเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมาขั้นต้น ท่านลูกขุนหรือก็คือคุณดาเลีย เห็นด้วยกับจีนผู้เป็นประธานศาลในครั้งนี้ว่าอันเบโดมีความผิดจริงในฐานฆาตกรรมอำพราง
証拠が揃ったため、本件は立証された。モンドの法律にのっとり、被告人アルベドを殺人及び死体遺棄で有罪とする。
หลังการพิจารณาคดีจบลง โรซาเลียได้เข้ามาบอกกับเราว่ามีคนบางคนนัดเราไปที่ Star Nash Cliff หรือว่าหน้าผา Star Nash นั่นแหละครับผม พอเราไปถึงสถานที่เนี่ยก็เจอเวนติยืนรอเราอยู่ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่นัดเรามาจริงๆเนี่ยก็คือคุณดาเลีย หลังจากพูดคุยกันไปมาจึงได้ใจความตามนี้ อันดับแรกเลยคือคุณดาเลียเนี่ยรู้ตัวตนของเวนติแล้วสองก็คือคุณดาเลียเนี่ยเหมือนจะเปรยๆให้เราฟังนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมือนจะถูกจัดฉากขึ้น สาม ก็คือเหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นในเมืองมอนสเตดเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเวนติล้วนสังเกตเห็นและก็ขอให้เราเนี่ยไปสืบต้นตอของเรื่องนี้มาให้ได้ แต่ก็ไม่ได้ให้ไปตัวเปล่านะครับผมเวนติเนี่ยให้สิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายๆวิทยุสื่อสารกับเรามาหนึ่งชิ้นเนาะหลังจากการคุยกับเวนติเราได้กลับมาที่ห้องทำงานของจีนแล้วก็ได้เห็นหัวหน้าหน่วยหลายๆคนเนี่ยจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งนอกจากนี้หัวหน้าหน่วยเคยะก็ขอให้เราเนี่ยไปสืบเสาะหาหลักฐานที่ห้องวิจัยของอันเบโด และเมื่อเรามาตรวจดูที่ห้องของอันเบโด นอกจากหนังสือการวิจัยแบบปกติแล้ว เราเนี่ยดันไปเจอช่องว่างลับที่เก็บกระดาษบางอย่างไว้ด้วยนะครับผมหนึ่งในหลักฐานที่เราพบก็คือแผนที่ซึ่งถูก mark เอาไว้เรียบร้อยแล้ว และถ้าเรานำแผนที่อันนี้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับคำให้การของพยานทั้งสองคนเนี่ยมันก็จะตรงกับจุดเกิดเหตุที่พยานเล่ามาในชั้นศาลเลยนะครับผมพอตรวจสอบทุกอย่างในห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ลืมที่จะรายงานให้เวนติรู้ก่อน เรานี่มันสายลับสองหน้าชัดๆ และเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้พบแผนที่ที่ถูกอัมเบโดทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วเนี่ยเราเลยตัดสินใจจะไปดูจุดเกิดเหตุก่อนจะนำทุกอย่างเนี่ยไปรายงานให้มาสเตอร์จีนได้ทราบ ซึ่งสิ่งที่พบเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในหลุมเลย ทั้งรอบๆเนี่ยยังมีร่องรอยการขุดค้นอีกต่างหาก ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือ monster หรือไม่ก็สัตว์นะครับผม ทีนี้เราก็นำเรื่องทั้งหมดที่พบเนี่ยไปรายงานให้มาสเตอร์จีนทราบ แล้วก็รอการพิจารณาคดีในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้า
マイルズ。
การพิจารณาคดีครั้งที่สองเริ่มด้วยคำพูดของจีนโดยการกล่าวว่าประธานศาลในครั้งนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงตำแหน่งลูกขุนซึ่งก็คือคุณดาเลียและทนายของทั้งสองฝั่งโดยทนายฝั่งโจทก์ก็คือคุณเฮอร์ต้าจากฝ่ายโลจิสติกของอัศวินฟาโวเนียสและทนายฝั่งจำเลยก็คือคุณเคยะหัวหน้ากองทหารม้าแห่งอัศวินฟาโวเนียสส่วนทางฝั่งตัวของจำเลยเองก็คือคุณอันเบโดหัวหน้าหน่วยสืบสวนของอัศวินฟาโวเนียสยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วก็เริ่มได้ ศาลที่เคารพค่ะ จากการค้นคว้าหลักฐานเพิ่มเติมในคราวก่อนทำให้เราพบว่ากระดูกที่เราได้มานั้นคือกระดูกของมนุษย์จริงและเป็นกระดูกมนุษย์ของเพศชาย และจากการสืบสวนเพิ่มเติมในครั้งนี้เราได้พบรายงานการหายตัวไปของชาวมอนสเตดหลายคนในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการระบุศพผู้ตายนั้นดิฉันขอเชิญคุณโรซาเรียขึ้นให้การในศาลเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบและระบุตัวตนของผู้ตายเนี่ยทำให้พบว่าผู้ตายเนี่ยมีชื่อว่าฮานเซลแมนเพศชายอายุ สี่สิบหก ปี เป็นอาชีพนายพราน แล้วก็ไม่มีภรรยาไม่มีญาติ ในทางด้านแรงจูงใจของจำเลยนั้นเมื่อดูจากจดหมายแล้วคาดว่าน่าจะเป็นการใช้ประชาชนเพื่อการทดลองของตัวเอง และในการพิจารณาคดีรอบที่สองเรามีพยานเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน ซึ่งก็คือคุณดอนน่า มีพยานมาเพิ่มก็ไม่ได้หมายความว่ามีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มนะครับผมใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะ สรุปจากเหตุการณ์ที่นางเล่าก็คือว่านางเนี่ยไปตั้งแคมป์แถวแถวดาววินารีแล้วก็บังเอิญบังเอิญเห็นดีลุกอยู่แถวนั้นพอดี เลยตัดสินใจแอบตามไปเพราะว่าอยากคุยด้วย ก็ด้วยความที่แอบตามมานี่แหละ พอดีลุกเจอศพนางเองก็พบก็เห็นไปกับเขาด้วย พยานทั้งสองนั้นให้การตรงกันที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็แค่ศพหายไปได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยคุณเฮอร์ธาก็จะยกหลักฐานที่เราค้นเจอในห้องของอันเบโดขึ้นมาใช้ แผนที่และจุดที่ถูกทำเครื่องหมายเอาไว้เนี่ยตรงกับจุดที่จำเลยใช้ก่อเหตุ คุณอันเบโดครับ คุณจะยอมรับหรือเปล่าว่าแผนที่อันนี้มันเป็นของคุณ งั้นคนที่ทำเครื่องหมายพวกนี้บนแผนที่ก็คือคุณใช่ไหม หลักฐานและพยานแน่นหนาขนาดนี้คุณยังจะแก้ตัวอะไรอีก ศาลที่เคารพครับ ผมยังขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเองว่าผมยังไม่เคยฆ่าใคร ในส่วนของหลักฐานที่โจทก์ไปพบเจอนั้น ผมเองก็ยอมรับว่ามีน้ำหนักมากพอสมควร แต่ว่าผมเองก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เช่นนั้นผมจะไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ พูดแบบนั้นออกมาก็ไม่ได้ทำให้คุณเป็นผู้บริสุทธิ์หรอกนะ จังหวะนั้นเนี่ยอันเบโดก็หันมาพูดกับเรา เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนเจอหลักฐาน ศาลที่เคารพดิฉันมีคำถาม หลุมที่ดราก้อนสปายจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าดินที่อยู่รอบๆหลุมนั้นกระจายตัวคล้ายถูกขุดค้น อีกทั้งร่องรอยรอบๆนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นมานานแล้ว ไม่ได้สอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันแต่อย่างใด ก็จริงนะคะที่คำถามนี้นั้นมีน้ำหนัก แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่านอกจากจำเลยแล้วก็ไม่ได้มีใครไปอยู่ที่นั่นเลยสักคน ซึ่งเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว อันเบโดจึงตัดสินใจจะสารภาพบางอย่าง อย่างแรกเลยก็คืออันเบโดเป็นเจ้าของแผนที่นั้นจริง และเป็นผู้ที่เขียนสัญลักษณ์ลงด้วยตัวเอง อย่างที่สองก็คือจุดที่ทำสัญลักษณ์ไว้ในแผนที่ แต่ละจุดนั้นมีศพอยู่จริงๆ
やはりあなたの仕業だったんですね。
ได้ยินไหมคะศาลที่เคารพเขาสารภาพออกมาเองแล้ว ฉะนั้นดิฉันว่าประหารแม่ช้าก่อนท่านจอมยุทธผมบอกว่าในนั้นมีศพอยู่จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้างในจะเป็นศพของมนุษย์เมื่อนานมาแล้ว ผมได้พบกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญบนดราก้อนสปายและแขกที่ไม่ได้รับเชิญผู้นั้นเขาพยายามใช้สภาพแวดล้อมเพื่อกำจัดผม เราสู้กันและผมฆ่าเขา ซึ่งอูล่าก็ได้กล่าวเสริมตรงนี้ไว้ด้วยว่า ตอนนั้นเนี่ยมีกิจกรรมที่ทางกิลด์นักผจญภัยเนี่ยจัดขึ้น เมื่อกิจกรรมหมดเวลาลง เหล่านักผจญภัยก็ทยอยกันลงมาจากภูเขา ถ้าบุคคลที่อันเปโดพูดถึงไม่ใช่พวกของอูล่าที่กำลังลงมาจากไหล่เขา งั้นช่วงเวลาที่เกิดการต่อสู้ขึ้นก็น่าจะเป็นหลังจากนั้น งั้นแบบนี้ก็ยิ่งชี้ชัดเลยละสิว่าจำเลยนั้นผิดทุกข้อกล่าวหาจริง ไม่ไม่คุณน่ะเข้าใจผิดแล้วคุณเฮอร์ต้า ส่วนสำคัญของเรื่องนี้ผมยังไม่ได้พูดมันออกมาเลยซะด้วยซ้ำ คนที่ผมได้สังหารไปบนภูเขานั่นน่ะ มีผมสีทอง ตาสีฟ้า ส่วนสูงประมาณตัวผมเอง อีกทั้งคนคนนั้นก็ยังแต่งกายคล้ายกับตัวผม ซึ่งประเด็นมันก็คือคุณได้ฆ่าคนไงล่ะคะ คุณอันเบโด ถูกต้องแล้วครับที่ผมน่ะได้สังหารคู่ต่อสู้ที่หน้าตาคล้ายกับตัวผม แต่ผมก็ยังไม่เคยพูดเลยนะ ว่าคนคนนั้นน่ะคือมนุษย์ จังหวะนี้อยู่ๆก็มีอัศวินฟาโวเนียสกลุ่มหนึ่งพาคุณเฮอร์ต้าอีกคนเดินเข้ามาในศาลซะอย่างนั้น กลายเป็นว่ามีคุณเฮอร์ต้าสองคน คนในศาลงง ผมก็งง ซึ่งจากคำอธิบายของคุณอันเบโด ตอนนี้ทุกๆคนในศาลเนี่ยก็รู้แล้วนะครับผมว่ามี monster เนี่ยแฝงตัวเข้ามาเป็นคนในเมืองมอนสเตดแล้ว กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบัน ใครคือคุณเฮอร์ต้าตัวจริง และใครคือคุณเฮอร์ต้าตัวปลอม เรื่องนี้สำหรับคนที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานั้นรู้ดี เพราะว่าเธอนั้นมีแผลเป็นที่มือข้างซ้าย ส่วนทางด้านคุณเฮอร์ต้าตัวปลอมก็ไม่แม้แต่จะกล้าถกแขนเสื้อของตัวเองขึ้นมาซะด้วยซ้ำ พอพวก monster รู้ว่าแผนของตัวเองแตกแล้วเนี่ยก็เลยทำการก่อจลาจล ส่วนพวกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็เริ่มบุกเมืองมอนสเตดทันที พอฝ่าความวุ่นวายในศาลออกมาได้เนี่ยตัวเราก็มีโอกาสได้คุยกับทั้งอันเบโดและก็เวนติ โดยสรุปจากเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นฝีมือของมังกรดูรินที่ควบคุม monster ให้มาโจมตีนั่นแหละครับผมแค่นั้นเลยฮะ หลังจากบทสนทนานี้เนี่ยตัวเราและอันเบโดก็ต้องปกป้องเมืองมอนสเตดพร้อมๆกับอัศวินฟาโวเนียสทุกๆคน ในฉากการปกป้องเมืองตรงนี้เนี่ยผมจะไม่บรรยายแล้วกันนะ หลังจากการตั้งรับมอนสเตอร์อย่างดุเดือด เราก็กลับมาประชุมกับทุกคนที่ห้องบัญชาการ และจากการพูดคุยเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าจริงๆวาลก้าเนี่ยเมื่อก่อนเคยไปทำสัญญากับกลุ่มแม่มด ทั้งสองฝ่ายพูดคุยกัน โดยให้เวนติเป็นคนกลาง รายละเอียดของการพูดคุยเป็นอย่างไรไม่ทราบได้ แต่ผลของการพูดคุยก็คือ สมาคมแม่มดได้ให้คำมั่นไว้กับวาลก้า หากมอนสเตดตกอยู่ในอันตราย สมาคมแม่มดก็พร้อมช่วยเหลือเสมอวงเล็บว่าถ้ามอนสเตดต้องการการช่วยเหลือจริงๆอะนะ อ่ะ พอว่าแล้วก็โทรไปหาคุณอลิสเลยดีกว่า พอคุณอลิสรับสายแล้วเนี่ย เวนติก็พูด นี่เวนติเองนะ แต่คุณอลิสก็ทำเฉยๆนะครับผม
เวนติไหน เวนติอะไร ฉันไม่รู้จักคนชื่อเวนติ
เออ ก็ได้ กูบาบาทอสไง เทพแห่งลมอ่ะ ฮัลโหล
โอ๋โอ๋ ท่านบาบาทอส อย่าโกรธกันเลยนะ ฉันแค่แซวเล่นน่ะ
อัลเบโดได้พูดต่อและขอให้คุณอลิสเริ่มการประชุมไตรภาคี คุณอลิสได้ถามอันเบโดว่าความปรารถนาของเธอคืออะไร ซึ่งความปรารถนาของอันเบโดเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อน คุณอลิสก็เลยบอกว่าเมื่อเราพร้อมแล้วให้ไปหาที่โต๊ะยาวได้เลย ก่อนออกเดินทางเนี่ยอันเบโดบอกเราว่ามีเพื่อนคนหนึ่งรอเราอยู่ที่ห้องทำงาน ซึ่งเพื่อนที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าหนูดูรินตั้งแต่อีเวนต์ของฟอนเทนนู่นเลยครับผมมันสักพักแล้วเนาะพอสอบถามกันไปมาเนี่ยก็รู้ว่าเจ้าหนูดูรินเนี่ยมาที่นี่ด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่ได้แอบมานะครับน้องเนี่ยขอน้องสกาลามุดแล้วเนาะพอคุยกันได้สักพักเลยได้รู้ว่าจริงๆอันเบโดเนี่ยมีแผนจะใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุของตัวเองเนี่ยนำตัวตนของเจ้าหนูดูรินมาแทนที่มังกรดูรินในดราก้อนสปายหากทำสำเร็จพลังงานชั่วร้ายที่ดราก้อนสปายเนี่ยก็จะหายไป แต่การหลอมรวมในที่นี้เนี่ยไม่ได้หลอมรวมแล้วเกิดใหม่ในฐานะมังกร แต่ว่าเจ้าหนูดูรินเนี่ยจะเกิดใหม่ในฐานะมนุษย์ ส่วนหนึ่งที่อยากกลายเป็นมนุษย์เนี่ยเจ้าตัวบอกเราว่าสิ่งนี้เนี่ยมันดูเป็นสิ่งที่มีความหมายดี และเจ้าตัวยังบอกอีกว่าอยากทำให้การดำรงอยู่ของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่านี้ ด้วยความที่ว่าทั้งคู่ผมหมายถึงอันเบโดกับเจ้าหนูดูรินนะครับคือทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรก เจ้าหนูดูรินจึงรู้สึกว่าอันเบโดเนี่ยก็เหมือนญาติพี่น้องของตัวเองคนหนึ่งเลยตั้งใจว่าจะกลับมาที่นี่มาทำหน้าที่และกลายเป็นมนุษย์ และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดออกไปเนี่ยผมก็มีบางอย่างอยากจะพูดนะครับผมคืออย่างนี้ครับผมรู้ๆนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันออกมาช้านะครับผมคือกว่าคลิปผมจะออกเนี่ยเพื่อนผมบอกว่าคลิปล่าสุดที่ผมลงไปเนี่ยมันประมาณยี่สิบวันที่แล้วนะครับผมคือผมเข้าใจตรงนี้นะครับว่าผมเนี่ยทำคลิปช้านะฮะ และเช่นเคยนะครับผมผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ดูคลิปผมเนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับผมและผมเนี่ยจะเร่งทำคลิปสรุปเนื้อเรื่อง part ที่สองเนี่ยให้ออกมาไวที่สุดเท่าที่มันจะเอ่อเป็นไปได้ก็แล้วกันนะฮะและผมเองเนี่ยก็เพิ่งเคยทำคลิปแนวสรุปเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผิดพลาดประการใดก็ฝากติเตียนผมไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านกันแล้วกันนะฮะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ